อะไร เพนกวินมาถ่ายรูปด้วยอีกแล้วนะเพนกวินเนี่ยสวัสดีครับผมนายเหลี่ยมกับช่องเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะ ก็ ตอนนั้นคือเล่น Deep Broken เนี่ยก็ทำคลิป Deep นะครับผมก็ตอนนี้ก็รู้สึกเบื่อแล้วนะครับผมนะก็อยากหาเกมอื่นมาลงมากนะครับตอนนี้ก็เอานี่เลย นะเป็นกระแสนะตอนนี้ก็คือ Squid Game นะครับผมที่ มีภาค 3 มาแล้วนะซีซั่น3 มาแล้วซึ่งผมก็ไม่ดูหรอกแต่ก็เห็นมีดราม่าคือแค่ดู TikTok แค่ดูอะไรมันก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ spoil เต็มที่นะก็อยากจะมาเล่นนะผม วันนี้ก็มาเล่นนะครับ เราไปเล่นเซิร์ฟที่ว่ามีการพูดคุยกันดีกว่าแล้วมาดูเขาเรียกว่าความเฮฮาของเราประชาชนที่เขาเปิดไมค์คุยกันดีกว่านะครับผมไป <laughs> มาทุกอย่างเลย มีทุกอย่างก็คือให้เลือกห้องเข้าเหรอเออเท่ดีว่ะ shift lock ได้ไหม shift lock ได้ เอาแล้วกดเดินเนาะ อันนี้คืออ๋อซูมปลาเนี่ยปลาเปิดออกเหมือนในหนัง ด้วย Squid Game เนี่ยผมดู แค่ซีซั่น2เนาะซีซั่น3ที่มาใหม่ล่าสุดไม่ได้ดูทีนะ ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับผม
Sekarang kita harus fokus ya guys.
ก็กดง่ายๆของเกมก็เหมือนอารมณ์เดิมใช่ไหมครับก็ green light ก็คือเดินไป red light ก็คือหยุดก็ตามเป็นหนังเป๊ะนะครับผม โอ้ my god ช็อตโอ้ย ช็อตอะไรเกตอะไรเนี่ย เพนกวิน เพนกวินเพนกวิน โอ้ยเพนกวินแบบฮีโร่ทั้งที่ตัวเองก็ขาหักอยู่แล้วนะอ๋อมันทำให้วิ่งเร็วขึ้นเหรอ เพนกวินนี่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เฮ้ยแล้ว contact ได้อีกเหรอเราไม่ได้นะ452อะไร เพนกวินมาถ่ายรูปด้วยอีกแล้วนะเพนกวินเนี่ย ไป ไม่น่ายากนะครับเกมนี้
<laughs> What the fuck?
ถ้าเราตั้งใจเรื่อยๆนะครับ
Why guys watching TikTok?
Oh, what the?
Yo!
I'm done. I'm done. I'm done. I'm done.
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Stop you. Stop watching TikTok! Stop watching TikTok!
เออ เออ
I can't focus.
สวัสดีทุกอะไรวะเนี่ย
Trigger!
โอเคโอเค
Yo, this penguin is messed up!
เอ้ย
Hey, yo, chill, bro, you fucking nigga.
อะไรนะมันอยู่ fucking nigger ด้วย
Me. Pushing me.
หยุดผลักฉันได้แล้ว ตอนนี้แปลภาษาไทยให้นะครับเพราะบางคำว่ารู้เรื่องนะแต่บางคำไม่รู้เรื่อง โอ้ยเดี๋ยวอีก12 วิเหรอ
Bro, look at Superman! Yo, it's Superman!
No.
It's Superman!
เยอะซูเปอร์แมน โอ้ยแล้วอ๋อไงแบททอมแล้วมีขวดแล้วที่แบบ เราไม่สู้เราไม่สู้
Why? Who is that guy? Where's that guy who said he wants to come in my butthole, bro? Who is that guy?
นะ แต่ว่าดูทรงจะได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
Bro, who is laughing like a balloon, eh?
นี่
Hey, green guy, black, bro.
มันก็จะ เขาอยู่กับเพนกวินเถอะผมอยาก อยู่กับเพนโอ้ไม่นะ โอเคครับผมไม่ได้อยู่กับเพนกวินว่ะ เอาเพนกวินไปก่อนเนาะ โอ้ไม่นะทุกคนดูเหมือนว่า พี่เพนกวินผมไม่ได้ตายใช่ไหม ว่านะ อย่าเล่นกับเพนกวินนะครับ มันกดเล่นยังไงเนี่ย มาคลิกเหรอ
Guys, you can do this!
อ๋ อ
T
โอเคก็ ง่ายนะครับผม
T
สำหรับใครเคยเล่น Dead by Daylight นะครับผมก็จะ อุ้ยชิบหายแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ We can do it we can do it เฮ้ยมันมีคนผมเลย Dead by Daylight อ่ะ มีคนไทยด้วยนะครับผม
เดินไปเดินไล่มากูโหดจัดคิว
เออ
ช้ามาก
Hmm? I won, I won, I won.
โอ้ยพี่เพนกวินเราไม่อยู่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเพนกวินอยู่ โอ้ย
Kill my Jesus. You kill my friend.
You still alive, bro? You still alive?
It's Spider name! What the hell are you, bro?
You still alive?
What do I call you?
<laughs> อะไร
You still alive?
ใจเย็น
Are you Spider-Man or freaking Jojo?
You still alive, bro?
Oh, that's racist, bro.
ตามเพนกวินไปนะ
Come on, just left, just left.
เฮ้ยเพนกวินโหดมากสุดยอดสุดยอด
Come on.
Man.
Who did that?
โห <laughs> แน่ใจนะ
I'm gonna
เพนกวิน หวาแล้ว เพนกวินเหลี่ยมมากแต่ตามพี่เพนกวิน อ่ะ โด เพน no my penguin เอาชิบเอา เบลอัพ เบลอัพเลย ชอบจริงๆเลยความที่มัน กระจกแตกได้โหดเหี้ยมมาก เริ่มมาดูนะสามคนที่เหลือจะรอดไหมนะเราใช้ มือรอดด้วย อ๋อรอดแล้วนะรอดสามคน เออผมตายนะครับโอเค